ดีค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดโมงเช้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมหกหกค่ะ นี่ได้บ้านใหม่แล้ว ได้บ้านใหม่แล้ว ฮู้ฮู้ <laughs> ก่อนอื่นก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะด้วยจ้ะกดกระดิ่งด้วยจ้า นี่ได้บ้านใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ คือมันมีมาโดนและล่ะค่ะคอกนี่แต่ว่า เขาก็สิมั่งเอาหลังคาออกค่ะ ไปเป็นแล้วตรงนี้ ต้องมีแนว อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้ อันนี้มาโชว์ตัวก่อนนี่นี่ไหนไหนเงยหน้าก่อนเงยหน้า <laughs> คนนี้แอนนี่ค่ะ คนนี้เอมมี่คนนี้ไอวี่วีวี ไอวีวีเด็กยี่สิบนิ้วค่ะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณในความเมตตาเอ็นดูเด็กๆ ออกอดัมฟาร์มครับ <laughs> ตาสังค่ะกับพี่น้องค่ะ แอนนี่เอาค่ะพี่น้องเห็นลูกตา แอนนี่ค่ะ ชิวาว่ากลายพันธุ์ <laughs> แอนนี่ขี้ดื้ออุ้ยดื้อค่ะค่ะเดี๋ยวสิไปเอาของเล่นมาใส่ให้เพิ่น นี่ เอมมี่ เดี๋ยวได้ค่ะไปเอาของเล่นมาใส่ให้เพิ่นกัน ของเล่นเพิ่น นี่ค่ะของเล่นเพิ่น จิบจิบจิบ ได้มาแล้วแม่ได้ของเล่นมาให้แล้วนี่ลูกอ่ะ จิบจิบดื้อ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 อยู่ในนี้แหละห้ามดื้อ ยายวิ่งตามไม่ไหว <laughs> คือจังมีลูกหน่อยนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเรียนตามบ่ไหวแล้วค่ะ <laughs> คลิปแรกของคอกนี้นะคะ บริษัทแลนตามแม่แม่บ่ได้เป็นอิสระละค่ะแม่เพิ่นน้องเอิญขวัญ อ่าเกิดศึกแล้วค่ะพี่น้องเชียร์มุมดำหรือมุมขาวคะ อ่าเกิดศึกแล้ว เบิ่งค่ะสามพี่น้องคอกเดียวกันค่ะ หนึ่งกิโล คนนี้ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสองบอก คนนี้หนึ่งจุดหก ค่ะ <laughs> ทองเดียวกันคนละใส่ โอ้โหมาเยี่ยมเด็กเด็กโดนขังแม่เพิ่นมาแล้วค่ะเอิ้นขวัญดีไหม ดีไหมหนูเป็นอิสระดีไหมแบบนี้ลูกเอ๊ะดีใจด้วยนะ ดีใจด้วยนะ อยากเข้าไปหาลูกเอิ้นขวัญก็เข้าทางนี้ได้นี่ แต่ว่าแม่แนะนำว่าเอิ้นขวัญพักผ่อนก่อน แนะนำว่าพักผ่อนก่อนเลย ไม่ต้องอยากเข้าไปเลย มาเยี่ยมลูกเหรอได้อะไรมาเยี่ยมลูกล่ะ ลูกโดนขังได้อะไรมาเยี่ยมล่ะ <laughs> ของชิ้นนี้ถูกใจยายมาก เพราะว่า วิ่งตามไม่ทัน ยายวิ่งตามไม่ทันเนาะค่ะ อภินันทนาการจากเกาหลีนะคะคอกนี่ อภินันทนาการจากเกาหลีอู้ ผู้ใดเห็นเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะแม่เพิ่นกระโดดเขามาได้ค่ะเบิ่งความสูงเนี่ยค่ะฟุตกว่าๆผุนได้ค่ะว่าธรรมดา เก่ง ปรบมือให้แม่เอิ้นขวัญ แน่ คลิปนี้ห้ามพลาดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะมาค่ะมาค่ะมาดู reaction หลังจากได้ อภินันทนาการจากเกาหลีนะคะบ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่หลังนี้นะคะ น้องเพิ่นไปทำงานอยู่พุ่นเนาะค่ะเพิ่นกะแต่งงานมีครอบครัวอยู่พุ่น เพิ่นกะ บ่อื้อตะแนวส่งมาให้ค่ะเดี๋ยวก็ของเล่นเดี๋ยวก็ของกินเดี๋ยวก็ โน่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ย เลิศ อยากออกก็ไม่ได้ออกสบายแล้วยาย
เดี๋ยวมันออกเด้
ยายยายไม่ต้องวิ่งตาม พี่น้องคะคันมากกะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้แน่เด้อจ้า บ่มักกะกดได้คือกันจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ
มากกับโคตมากกับโคต มาหาเขามากินเฮา